สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาพร้อมกับรถกระบะสวยๆกันเช่นเคยนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้กันอยู่ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน คันนี้มาแบบราคาตัดเงินสดเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยค่ะ เพราะตัดสดไปเลยนะคะ สบายๆ ไม่ต้องหาเงินผ่อนกันค่ะ กับรถกระบะ Toyota Vigo Prerunner นะคะ เป็นตัว Smart Cab ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ VN Turbo รถยนต์ปี สองพันสิบ ค่ะ แคปเปิดได้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นรถตัวท็อปเลยนะคะ ในปี สองพันสิบ แคปกว้างๆแบบนี้ค่ะ ขึ้นลงสะดวกนะคะ รถเดิมค่ะ ภาษีเต็มเล่มพร้อมค่ะ พร้อมใช้ด้วยนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ ช่วงล่างดี คัสซีสวย สีสันรอบคัน โดยรวมเทียบกับอายุแล้วยังสวยดูดีมีเสน่ห์ตลอดทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดสดอย่างเดียวนะคะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาไปใช้อยู่ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ นัดดูรถทดลองขับติดต่อสายตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ โทรไปคุยก่อนและนัดหมายล่วงหน้าควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ นอกจากจะได้ตรวจสอบรถและยังสามารถตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนกันได้ด้วย แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อจะได้รวดเร็วและสะดวกด้วยนะคะ สำหรับแอดมินเองขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ